นิดนึงก็ได้ครับตอบสนอง ก็อยากจะแบ่งปันให้เห็นภาพตัวอย่างมากขึ้นนะในสิ่งที่อาจารย์โฮสได้ปลดปล่อยมาอันนี้ให้พี่น้องเห็นภาพว่า บางครั้งที่เราบอกว่าเราปรารถนาทำตามพระทัยของพระเจ้าแต่บางครั้ง เรา บอกว่าเราอยากทำตามพระทัยของพระเจ้าแต่พระทัยของพระเจ้าที่เราเข้าใจเป็นการที่ เราเข้าใจเพียงแค่เป็นความรู้เฉยๆแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจว่าในวินาทีเนี้ยพระเจ้าต้องการอะไรจริงๆผมยกตัวอย่างภาพนี้ให้พี่น้องเห็นภาพแล้วกันนะครับผมโอเค ผมอยากจะบอกว่า คริสเตียนหลายคนบางครั้งเราเผลอเข้าใจพระทัยของพระเจ้าแบบนี้คือยกตัวอย่างผมแล้วกันเอาเป็นผมเนาะผมอยากจะบอกว่าเรื่องอาหารนะถ้าสิ่งที่ผมชอบกินนะ ผมชอบเฉาก๊วยชากังลาว ผมชอบพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ ชอบชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็ชอบเกี๊ยวซ่า ร้านฮาจิบังราเมง การไม่รู้พระทัยของพระเจ้าที่แท้จริงจะเป็นแบบนี้ผมคุณสามารถท่องจำได้ว่าอาจารย์โอชอบเฉาก๊วย อาจารย์โอชอบพิซซ่า อาจารย์โอชอบชีสเบอร์เกอร์อาจารย์โอชอบเกี๊ยวซ่า และสิ่งที่คุณทำก็คือ คุณก็มาหาผมที่บ้านวันนี้แล้วก็เอาทั้ง4อย่างนั้นนะ มาให้ผมกิน แต่ประเด็นสำคัญคือ ผมยอมรับว่า4อย่างนั้นที่คุณให้ผมอะของโปรดผมนะ แต่คุณรู้ไหมว่าวินาทีเนี้ยเวลาเนี้ยผมอยากกินอะไร จริงอยู่ที่มันเป็นของโปรดผมแต่ไม่ได้แปลว่าผมต้องการกินพร้อมกัน4อย่างนี่ บางทีวินาทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากกินที่สุดอาจจะเป็นเฉาก๊วยก็ได้ นั่นแหละการรู้หัวใจหรือพระทัยของพระเจ้ามันคือแบบนั้นเลย เราสามารถพูดได้ครับผมโอ้เรารู้พระเจ้าชอบความรักพระเจ้าชอบสันติสุขพระเจ้า รักในเรื่องของการสอนการเผยพระวจนะการประกาศข่าวประเสริฐวางมือรักษาโรค มันสามารถพูดได้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ประเด็นสำคัญคือวินาทีเนี้ยพระเจ้าต้องการให้เราจดจ่อที่อะไร ยกตัวอย่างเช่นเช้าวันนี้เรารู้ไหมว่าในเช้าวันนี้พระเจ้าอยากให้เราจดจ่อที่อะไรของพี่น้องผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวผมที่ผมรู้แน่ชัดเลยว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ผมจดจ่อในเช้าวันนี้ คือมาสามัคคีธรรมกับพี่น้องในซูมคอก่อน คือสิ่งอื่นอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากจะทำนะแต่ว่ารู้แค่ว่าวินาทีนี้พระเจ้าต้องการให้ผมมาอยู่ในซูมคอก่อนมาสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องก่อน แน่นอนว่าอะไรอย่างอื่นอาจจะมีแต่ว่าตอนนี้พระเจ้าต้องการสิ่งนี้เนี่ยพี่น้องการเข้าใจพระทัยของพระเจ้ามันเหมือนกับที่อาจารย์โฮสพูดเมื่อกี้คือสามารถบอกได้ว่าวินาทีนี้พระเจ้าต้องการอะไร แบบที่อาจารย์โฮสบอกเลยว่าในคริสเตียนมากมายเขาเข้าใจว่าโอ้ฉันรู้จักพระทัยพระเจ้านะเพราะเขาพ่อพระคัมภีร์เขียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาสามารถบรรยายได้เขาสามารถพูดได้เลยว่าพระเจ้าชอบนั่นพระเจ้าชอบนี่ แต่สามารถบอกได้ไหมว่าหัวใจพระเจ้าตอนนี้อยากให้เราจดจ่ออะไรกับพระองค์แบบไหน เหมือนอย่างเช่นโอเคของโปรด4อย่างเมื่อกี้ที่ผมพูด ใช่ของโปรดไปตั้งหลายอย่างเนี่ยนะแต่คุณตอบได้ไหม ว่าเวลาเนี้ยผมอยากกินอะไรที่สุด และผมก็บอกพี่น้องไปแล้วเมื่อกี้ว่าผมอยากกินเฉาก๊วยที่สุดใช่เบอร์เกอร์ผมชอบพิซซ่าผมชอบแต่ผมรู้สึกว่ายังไม่มีอารมณ์อยากกินเบอร์เกอร์และพิซซ่าในเวลาเนี้ยการรู้พระทัยของพระเจ้าเปรียบเสมือนกับการที่คุณได้สื่อสารกับผมในเวลาเนี้ยอ๋ออาจารย์โอมีของโปรดหลายอย่างนะแต่ตอนเนี้ยอาจารย์โออยากกินเฉาก๊วยมากที่สุดเพราะงั้นไม่ต้องซื้อเกี๊ยวซ่าอาจารย์โอไม่ต้องซื้อพิซซ่าไม่ต้องซื้อแฮมเบอร์เกอร์ถ้าเป็นคริสเตียนที่เขาบอกว่าเขาเข้าใจพระทัยพระเจ้าเป็นแค่ความรู้ที่เป็นทฤษฎีนะเขาจะซื้ออาหารทุกอย่างมาและให้อาจารย์โอประมาณนั้นนั่นแหละครับผมพี่น้องเห็นภาพนะครับ เข้าใจนะผมเพราะฉะนั้นการรู้พระทัยของพระเจ้าอย่างที่อาจารย์โฮสสอนเลยคือการที่สามารถรู้ได้ว่าในวินาทีนั้นๆวินาทีนี้พระเจ้าต้องการอะไรเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์รู้พระทัยของพระบิดาทุกวินาทีเลยทุกช็อตเลยพี่น้องจำตอนที่พระเยซูไป ปลดปล่อยการอัศจรรย์ให้ลาซารัสฟื้นขึ้นมามีชีวิตจากหลุมอุโมงค์จากหลุมศพได้ใช่ไหมผม พระเยซูได้ข่าวแล้วนะ ว่าลาซารัสป่วยใกล้จะตายแล้วอันนี้เป็นเรื่องในยอห์นบทที่11นะผมรู้แล้วว่าเดี๋ยวลาซารัสป่วยกำลังใกล้จะตายแล้ว แต่พระเยซูก็เชื่อมต่อกับ พระทัยของพระเจ้าอยู่ดีโอเคหัวใจของพระเจ้าหัวใจพระบิดาพระองค์จะทำยังไงดีตอนนี้เรารู้แล้ว ป่วยหนักมากใกล้ตายแต่สิ่งที่พระเยซูได้ยินจากพระบิดาคือ ไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆก่อน2วันโอเคอยู่เฉยๆก่อน2วันพระเยซูก็อยู่เฉยๆ2วันแล้วก็จดจ่อสามัคคีธรรมกับพระเจ้าพระบิดาอยู่กับสาวกไปเรื่อยๆเป็นเวลา2วัน นะผม ถ้าเกิดว่าเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการที่เรารู้พระทัยของพระเจ้าอย่างแท้จริง เพราะแต่หลายครั้งคริสเตียนเราเป็นแบบนี้ครับคริสเตียนเราเป็นแบบนี้คือได้ยินว่าลาซารัสป่วยเฮ้ยลาซารัสป่วยก็ตายไปเลยดีกว่าไปเก็บข้าวเก็บของไปแล้วยังไม่ได้ทันถามพระเจ้าเลยยังไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเลยว่าพระเจ้าให้ไปหรือเปล่านี่แหละครับผมการที่ดูเหมือนรู้พระทัยของพระเจ้าแต่ไม่ได้รู้พระทัยพระเจ้าที่แท้จริง เหมือนที่อาจารย์โฮสบอกเลยว่า กลุ่มแพะใช่ไหมที่อยู่มือซ้าย เขาสามารถพูดได้เลยว่าพระเจ้าชอบนี่พระเจ้าอยากได้นั่นฉันก็ทำ พระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐผมประกาศเลย10คนวันนี้ประเด็นสำคัญคือในเช้าวันนี้พระเจ้าบอกให้ท่านไปประกาศ10คนเลยหรือเปล่าบางทีพระเจ้าอาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นการรู้พระทัยของพระเจ้ามันคือรู้รายละเอียดเลยว่าวินาทีนี้พระเจ้าปรารถนาอะไรผมชอบที่อาจารย์โฮสบอกนะผมเราไม่ได้จดจ่อที่การกระทำหรือว่าพันธกิจเป็นหลักก่อน แต่เราจดจ่อที่ หัวใจและความสนิทสนมกับพระเจ้าก่อนคือรู้หัวใจของพระเจ้าก่อนในเวลาเนี้ยพระองค์อยากทำอะไร พระองค์อยากกินอะไรพระองค์อยากจะพูดคุยอะไร จากความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าเมื่อหัวใจพระเจ้านิสัยของพระเจ้าเป็นแบบเดียวกับเราเมื่อไหร่ปั๊บมันเข้ามาเป็นของเราเมื่อไหร่ปั๊บ การที่เราดำเนินชีวิตมันจะออกมาเป็นชีวิตโดยอัตโนมัติเลย คือพระเจ้าอยากปรารถนาให้เรารู้จักความคิดหัวใจของพระเจ้าในปัจจุบันนี้ในวินาทีนี้มากกว่าการที่เราพยายามจะวางแผนว่าวันนี้ฉันควรทำอะไรดีวันนี้ทำนั่นทำนี่ดีกว่าไหมสิ่งเนี้ยทำสิ่งเนี้ยพระเจ้าน่าจะชอบสิ่งนั้นพระเจ้าน่าจะชอบ คิดเองเนี่ย มันไม่ดีเท่ากับว่าเราได้ยินจากพระเจ้า ให้พระเจ้าบอกเองดีกว่าว่าวันนี้พระองค์อยากทำอะไรพระองค์อยากจะทำอะไรในวันนี้ และเมื่อเราทำตามพระทัยของพระเจ้านั่นแหละมันจะออกมามีผลพระวิญญาณออกมาและอย่างที่อาจารย์โฮสบอกเลยครับผมอะไรก็ตามที่พระเจ้าพูดพระทัยของพระองค์ให้เราไปทำสิ่งนั้นในวันนั้นในวินาทีนั้น พระเจ้าไม่ลืมที่จะปลดปล่อยการเจิมการสำแดงกำลังเรี่ยวแรงมา แต่พี่น้องสังเกตได้เลยครับผมยกตัวอย่างเป็นวันสองวันนะครับผม สถานการณ์เหมือนกันเลย วันหนึ่งมีคนคนหนึ่ง ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ กับคน10คนแต่ที่เขาออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับคน10คนเพราะว่าหัวใจของเขาที่เขาติดสนิทกับพระเจ้าและเขารู้ว่าในใจวันนี้พระเจ้าต้องการออกไปประกาศ และการที่เขาออกไปประกาศมันจะไม่เป็นภาระหนักมันจะไม่เหน็ดเหนื่อยทุกอย่างมันจะถูกเสริมกำลังเรี่ยวแรงมีพระคุณมีการสำแดงมีสันติสุขของพระเจ้าปกครองและเขาได้เห็นผลของพระเจ้าในวันนั้น แต่ถ้าเกิดวันถัดมาเฮ้ยเมื่อวานเนี้ยออกไปประกาศ10คนแล้ว work อะ work ดีเป็นหนุนใจพี่น้อง10คน work ดีวันนี้ก๊อปปี้จากเมื่อวานมาทำดีกว่า แต่พอวันนั้น เราถูกนำหน้าด้วยการใช้ความคิดใช้รูปแบบวิธีการว่าก็เมื่อวานมัน work อะวันนี้ก็ต้องทำแบบเดิมสิมันจะได้ work มันเป็นการไว้วางใจในวิธีการและมันไม่ได้เป็นการที่มาจากการสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันที่2คนคนนี้พอไปประกาศข่าวประเสริฐ10คนปั๊บมันก็รู้สึกมันเป็นภาระหนักและเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้าอ่อนเพลียเพราะพระเจ้าไม่ได้รับรองในสิ่งนั้น ผมเชื่อว่าถ้อยคำที่อาจารย์โฮสต์บอกในเวลานี้มาถึงเราทั้งหลายทุกคนนะผมลงลึกละเอียดในการสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้ามากขึ้น ให้พันธกิจที่ออกมาจากชีวิตของท่าน มาจากที่ท่านมีความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกับพระเจ้าจากการที่ท่านอยากรู้จักพระองค์อยากรู้ว่าตอนนี้พระองค์คิดอะไรอยากรู้ว่าตอนนี้พระองค์อยากทำอะไร มากกว่าการที่พยายามจดจ่อในสิ่งที่เราควรจะทำเอ้ยควรทำนี่ดีไหมเราต้องทำนั่นดีไหม การที่เราทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆโดยใช้ความคิดของเรานำหน้าเนี่ยเหมือนที่อาจารย์โฮสต์บอกเลยคุณจะเริ่มห่างจากการเจิมของพระเจ้าจะเริ่มออกห่างจากหัวใจและการติดสนิทกับพระเจ้า และทันใดนั้นเมื่อเริ่มห่างไปเรื่อยๆปั๊บภาระหนักความเหน็ดเหนื่อยการอ่อนล้าอ่อนเปลี้ยสันติสุขที่หายไปก็บังเกิดขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วพระเจ้าอยากให้ทุกอย่างเริ่มต้นที่พระองค์ก่อนไม่ใช่เราพยายามทำเองก่อนนะครับผม เหมือนที่อาจารย์เปาโลก็พูดในพระธรรมฟิลิปปีใช่ไหมผมพี่น้อง อาจารย์เปาโลพูดในพระธรรมฟิลิปปีครับน่าจะบทที่3ที่บอกว่าโอ้โหอาจารย์เปาโลบอกว่าด้วยประวัติและความสามารถของอาจารย์เปาโลนะอาจารย์เปาโลมีเหตุผลมากมายเลยที่จะไว้วางใจในความสามารถของตัวเองมีเหตุผลมากมายเลยที่จะไว้ใจในเนื้อหนังของตัวเองอาจารย์เปาโลบอกว่าโอ้โห ข้าพเจ้าน่ะเกิดเป็นชนชาติอิสราเอลแท้เกิดในเผ่าเบนจามิน ถ้าพี่น้องรู้จักนะเผ่าเบนจามินเป็นเผ่าที่มีประวัติในการสู้รบที่เก่งที่สุดคือถ้าเกิดว่า12เผ่าอิสราเอลเผ่าไหนเนี่ยสู้รบเก่งที่สุดคือเผ่าเบนจามินและเผ่าเบนจามินเป็นเผ่าที่รักษา สายเลือดความบริสุทธิ์ของอิสราเอลได้ดีมากคือมี2เผ่าครับในอิสราเอลในสมัยนั้นที่รักษาสายเลือดยิวให้บริสุทธิ์คือยูดาห์กับเบนจามินในขณะที่เผ่าอื่นน่ะก็ปนไปกับสายเลือดของคนต่างชาติเรียบร้อยแล้วคือเป็นเลือดผสมแล้วแต่มีเผ่าเบนจามินกับเผ่ายูดาห์นี่แหละที่คงสายเลือดความเป็นยิวแท้คือพ่อแม่เป็นยิวคือเป็นยิวตลอดตระกูลเรื่อยมาเรื่อยๆแบบไม่เคยมีการแต่งงานกับคนต่างชาติเลยอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไว้ใจในประวัติของเขาอะ ก็ไว้ใจถ้าจะไว้ใจในเนื้อหนังจริงนะโอ้โหผมอะเกิดในเผ่าเบนยามินนะอาจารย์เปาโลบอกว่าผมอะเป็นยิวแท้เลย และเป็นคนฮิบรูแท้จริงด้วยถ้าเป็นด้านธรรมบัญญัตินะถ้าเป็นด้านความเก่งธรรมบัญญัติโอ้โหอาจารย์เปาโลบอกว่าผมอะอยู่ในฟาริสีนะเป็นฟาริสีไม่ได้เป็นง่ายๆนะท่องจำพระคัมภีร์ได้ทุกข้อแบบโดยละเอียดปฐมกาลถึงมาลาคีเนี่ยถ้าอาจารย์เปาโลบอกว่าประวัติผมอ่ะก็เป็นฟาริสีนะถ้าจะไว้ใจในความสามารถตัวเองอ่ะไว้ใจในความคิดแผนการตัวเองอ่ะโอ้โหสามารถไว้ใจได้เยอะแยะเลย แต่ อาจารย์เปาโลบอกว่าแต่อะไรก็ตามที่เคยเป็นประโยชน์ที่เคยเป็นกำไรของข้าพเจ้าบัดนี้ เมื่อข้าพเจ้าเจอพระเยซูคริสต์สิ่งเหล่านั้นที่เป็นความสามารถแผนการของข้าพเจ้าเองความคิดของข้าพเจ้าเองเนี่ยมันดูขาดทุนมันดูไม่กำไรอีกต่อไปแล้วเมื่อข้าพเจ้าเจอพระเยซูคริสต์สิ่งเหล่านี้ดูไร้ค่าไปเลยอาจารย์เปาโลหลังจากเจอพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ไว้วางใจในการที่ข้าพระองค์เป็นฟาริสีหรือว่ารู้ธรรมบัญญัติหรือเกิดในเผ่าเบนยามินอีกต่อไปแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าจะมาอวดอ้างได้เลยว่าโอ้ที่ข้าพเจ้าสามารถทำสิ่งดีและมันเกิดผลได้ก็เพราะข้าพเจ้าเกิดในเผ่าเบนจามินเป็นคนฮิบรูแท้เกิดในคณะฟาริสีสิ่งต่างๆเนี้ยอาจารย์เปาโลบอกว่าโอ้โหพอเจอพระเยซูที่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรที่ต้องอวดอ้างเลยด้วยซ้ำนะผมไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไว้วางใจในความสามารถของตัวเองอีกต่อไปหรือว่าแผนการของตัวเองอีกต่อไปแต่สิ่งที่เปาโลพูดใน ฟิลิปปีบทที่3ข้อ9ถึงข้อ10นะครับผมฟิลิปปีบทที่3ข้อ9ถึงข้อ10เปาโลได้บอกว่า และเพื่อที่จะได้เห็นว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกว่า ให้เห็นว่าเพื่อข้าพเจ้าจะอยู่ในพระเจ้าคือทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ขาดทุน เป็นเศษขยะเลยเพื่อพระเยซูคริสต์จะได้เป็นกำไรแท้จริงในชีวิตของข้าพเจ้าและเพื่อพี่น้องจะได้เห็นว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ไม่มีความชอบธรรมใดๆได้มาจากธรรมบัญญัติ มีแต่มาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นคือชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าโดยทางความเชื่ออาจารย์เปาโลบอกว่าใช่ในอดีตเนี่ยความชอบธรรมสิ่งที่ดีงามเนี่ยมันถูกนิยามมาจากการที่เขาต้องทำตามสิ่งนั้นทำนั่นทำนี่ให้ออกมาดีแฮ่ข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมเพราะข้าพเจ้าทำนั่นทำนี่เพื่อผู้คนอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ เมื่อได้บังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์โอ้สิ่งที่ดีไม่ได้มาจากการที่ข้าพเจ้ามีความสามารถและสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ตามใจข้าพเจ้ามันเกิดมาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นความเชื่อที่เกิดจากอะไรครับผมเกิดจากการได้ยินความเชื่อที่ถูกต้องต้องเกิดจากการได้ยินเสียงพระเจ้าก่อนและค่อยทำอาจารย์เปาโลบอกเลยว่าความดีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดจากความสามารถของเราและเราเอาไปใช้ตามใจของเราเพื่อเกิดสิ่งดีแต่ความดีทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นมาจากพระเจ้าก่อนเริ่มต้นมาจากหัวใจพระเจ้าก่อนเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ระหว่างเปาโลกับพระเจ้าก่อนกับ เราระหว่างเรากับพระเจ้าก่อนสิ่งดีงามจึงจะออกมาได้อย่างแท้จริง มนุษย์สามารถทำสิ่งดีได้หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องจริงถ้าเกิดว่าเราจะเดินไปตามท้องถนนให้เงินใครสักคนนึงแบ่งปันอาหารให้ใครสักคนนึงหรือว่าโทรไปแบบว่าไปคุยกับพี่น้องไปหนุนใจเขาสักหน่อยซิอะไรแบบนี้แต่ถ้าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นต่อให้มันดูดีขนาดไหนก็ตามถ้ามันมาจากความคิดของเราที่แบบว่า ฉันโทรหาคนนี้ดีกว่าไม่รู้หรอกว่าเสียงพระเจ้ามาไม่มาแต่ว่าฉันอยากโทรฉันอยากจะเป็นคนได้หนุนใจเขาฉันอยากเป็นคนได้ให้กำลังใจเขาอยากเป็นคนได้สอนเขาแต่ถ้าทุกอย่างมาด้วยความพยายามของตัวเองเปาโลบอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่แตกต่างกับชีวิตเก่าของเขาเลยเพราะตอนเขาเป็นฟาริสีเขาก็คิดเองนิยามเองหมดเลยว่าวันนี้เขาอยากทำอะไร แล้วก็ออกมาให้ออกมาดีให้ออกมาดีแต่พอเจอพระเยซูคริสต์แล้วเขารู้แล้วว่า ความพยายามของมนุษย์ในการทำสิ่งดีนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณผู้คนได้ สิ่งดีมันต้องเริ่มต้นจากพระเจ้าและเมื่อเขาทำตามพระทัยของพระเจ้าปั๊บ มันมีฤทธิ์เดชมันมีการเจิมมันมีการเสริมกำลังของพระเจ้าไปแตะลึกไปในฝ่ายวิญญาณคนนั้นและเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราพยายามทำความดีด้วยกำลังของเราเองเพื่อเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณของคนคนหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีการเจิม และพอมันเป็นกำลังของมนุษย์ปั๊บมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณของคนคนนั้นได้เลย แต่ถ้าเรา เริ่มต้นจากความสัมพันธ์กับพระเจ้ารู้ว่าในตอนนี้หัวใจพระเจ้าต้องการอะไรและเคลื่อนตามพระองค์ปั๊บ มันจะออกมามีการเจิมและสัมผัสฝ่ายวิญญาณพี่น้องและเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เปาโลบอกว่านี่แหละคือสิ่งดีที่แท้จริงและข้อ10ไฮไลท์เลยข้อ10อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์โอ้โหอย่างที่เปาโลบอกว่าสิ่งดีที่เปาโลมีความสามารถที่สามารถทำได้อาจารย์เปาโลสามารถทำได้หลายอย่างเลยคือยอมรับว่าเป็นคนเกิดมาแล้วเก่งจริงๆอ่ะมีความสามารถมีพรสวรรค์จริงๆอ่ะ แต่พออาจารย์เปาโลรู้จักพระเยซูคริสต์ปั๊บอาจารย์เปาโลรู้ว่าต่อให้เขามีทักษะความสามารถสูงเก่งขนาดนี้ทำได้หลายอย่างเลยเย็บเต็นท์ก็ยังได้ด้วยนะโอ้โหนั่งเย็บเต็นท์เอาแบบว่าเอาหนังสัตว์มาตากแห้งทำการเย็บเป็นเต็นท์เป็นผ้าเป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์เอ้ยเปาโลมีความสามารถนี้ด้วยทำได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอาจารย์เปาโลบอกว่าต่อให้เขามีความสามารถเยอะ แต่สิ่งดีที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาอยากจะใช้ความสามารถทักษะเขาแบบไหน ประเด็นสำคัญคือพระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นผมขอความสัมพันธ์ระหว่างผมกับพระเจ้าก่อนให้ผมได้รู้หัวใจพระเจ้าก่อนว่าวันนี้พระองค์อยากทำอะไรและพระองค์จะทำและข้าพระองค์จะทำตามที่พระเจ้าบอก และเมื่อสิ่งไหนก็ตามที่พระเจ้าบอกและเราทำตามมันมีการแสดงมีการจัดเตรียมมีการรับรองของพระเจ้าอยู่ที่นั่นและสิ่งนั้นจะเกิดผลออกผลเป็นฝ่ายวิญญาณไปถึงฝ่ายวิญญาณผู้คนเลยอาจารย์เปาโลเลยบอกในข้อที่10ว่าข้าพเจ้าอวดอ้างได้เลยนะว่าข้าพเจ้าเป็นนี่เป็นนั่นมีความสามารถแบบนี้แต่ข้าพเจ้าไม่สนใจสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าขอบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ข้าพเจ้าอยากจะบอกกับพี่น้องฟิลิปปีคือข้าพเจ้าอยากรู้จักพระเจ้า เท่านั้นเองเลย <laughs> ทุกวันข้าพเจ้าอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรู้จักหัวใจพระองค์มากขึ้นและจากการที่รู้จักหัวใจพระเจ้ามากขึ้นและมีความสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นหัวใจคุณมันจะเหมือนรู้อัตโนมัติทุกวันเลยว่าเดี๋ยวเวลาเนี้ยพระเจ้าต้องการทำอะไรเวลาถัดไปพระเจ้าอยากได้อะไร และมันจะออกมาเป็นผลฝ่ายวิญญาณเลยข้าพเจ้าต้องการจะรู้จัก พระองค์คือรู้จักถึงฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระองค์และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์และเหมือนกับพระองค์ ทั้งมุ่งหวังที่จะได้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเป็นขึ้นมาจากความตายนะผม เปาโลกำลังบอกว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายของเขาคือหมายความว่า เมื่อตัวเก่าของเปาโลได้ตายไปเรื่อยๆตัวใหม่ที่เป็นพระเยซูคริสต์ที่กำลังถูกสร้างในเปาโลก็มากขึ้น และตัวตนของพระเยซูคริสต์นั้นคือตัวตนที่ รู้จักพระทัยของพระบิดาทุกวินาทีเลยพี่น้องสังเกตชีวิตพระเยซูได้เลย พี่น้องเห็นไหมว่า พระเยซูรักษาคนตาบอดเยอะแยะเลยนะ แต่วิธีการที่พระเยซู รักษาคนตาบอดแต่ละคนก็แตกต่างกันไปด้วย คือพระเยซูรู้จักหัวใจพระบิดาในเวลานั้นแบบละเอียดเลยแม้กระทั่งรู้ว่าพระเยซูอยากจะรักษาคนตาบอดคนนี้นะแต่วิธีการที่รักษาคนตาบอดคนนี้คือวางมือ แล้วก็จบ ไปหาคนตาบอดอีกคนนึงไม่ต้องวางมือพูดเฉยๆจงหายเถิด แล้วก็หายไปหาคนตาบอดอีกคนนึง พระเยซูรู้ว่าหัวใจพระบิดาบอกว่าให้พระองค์เอาโคลนทาตาแล้วก็เอาน้ำล้างพระเยซูก็ทำตามนั้นแล้วก็หาย คือเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรียกว่ารู้จักพระทัยของพระบิดาแบบโดยละเอียดเลยว่า พระองค์พระบิดาต้องการทำอะไร ในเวลานั้น ด้วยวิธีการแบบไหนนี่แหละคือพระทัยที่พระเจ้าอยากให้เราลงลึกขึ้นแบบโดยละเอียดเลยเปาโลบอกว่าอยากจะรู้จัก พระเจ้าแบบนั้น อยากได้ติดสนิทกับพระเจ้าพระบิดาเหมือนที่พระเยซูติดสนิทกับพระเจ้าพระบิดาจนพระเยซูสามารถพูดกระทำออกมาแบบละเอียดเลยว่าพระเจ้าพระบิดาต้องการทำอะไรแบบไหนในเวลานั้นนะครับผมนี่ก็เป็นถ้อยคำที่อยากจะแบ่งปันนะครับเช่นเดียวกันในเวลานี้นะผมเมื่อเรารู้หัวใจพระทัยของพระเจ้ามันจะเป็นการที่ผมรู้เลยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่หน้าที่ผมในการสอน หน้าที่พระบิดาเท่านั้นในการสอน แต่พระองค์จะเคลื่อนผ่านผมไหมโอเคมันรู้ถึงว่าโอเคพระองค์ต้องการเคลื่อนผ่านผมโอเคงั้นผมเห็นด้วยกับพระเจ้า และพระองค์และก็เป็นการที่ผมรู้ว่าผมจะไม่ใช่คนเลือกหัวข้อเองว่าอยากจะสอนเรื่องอะไรอยากจะใช้พระคำตอนไหน พระเจ้า เท่านั้นที่รู้ดีที่สุด พระองค์บอกมาให้ผมได้รู้หัวใจพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากใช้พระคัมภีร์ตอนไหนในการสอนและผมจะเคลื่อนตามที่พระเจ้าบอก และเมื่อเคลื่อนตามที่หัวใจพระเจ้าบอกปั๊บมันจะมีผลฝ่ายวิญญาณไปถึงพี่น้องแต่ละคนด้วยพระเจ้ากำลังอยากให้เราลงลึกรายละเอียด ไม่ใช่แค่ปากเราได้แค่พูดว่าพระเจ้าชอบสิ่งนี้พระเจ้าชอบรักพระเจ้าชอบสันติสุขพระเจ้าชอบการสอนพระเจ้าชอบการเผยพระเจ้าชอบการนมัสการพระเจ้าชอบการประกาศพระเจ้าชอบการหนุนใจพระเจ้าชอบการอภิบาลคือถ้าเราจะพูดเป็นความรู้เนี่ยเราพูดได้แต่เราสามารถระบุได้ไหมว่าในวินาทีนั้นพระเจ้าต้องการทำอะไรนี่แหละพระเจ้าอยากให้เราลงรายละเอียดในการทำตามพระทัยของพระเจ้าลึกขึ้นในระดับนี้เลยนะครับผม สำหรับพี่น้องวันนี้ ก็เมื่อท่านได้ยินเสียงพระเจ้าให้มาร่วมซุมคอ ก็ยินดีด้วยครับขอบคุณพระเจ้าที่ท่านก็ ตามพระทัยของพระเจ้าเลยเมื่อพระเจ้าบอกให้ท่านมาซุมคอโอเคท่านก็แค่มาซุมคอเท่านั้นเองสามัคคีธรรมร่วมกันนะผมตามพระทัยของพระเจ้าแทบจะเรียกว่านาทีต่อนาทีวินาทีต่อวินาทีเลยนะผมนี่คือการรู้พระทัยของพระเจ้าอย่างแท้จริงคือการบอกเลยว่าในเวลานี้ปัจจุบันนี้พระเจ้าปรารถนาอะไรนะผมขอให้เรามีความสนิทกับพระเจ้าแบบนี้นะครับผมโอเคก็แบ่งปันประมาณนี้ครับผมพระเจ้าอวยพร